เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมืองไทยดีๆ รายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆ จากทุกภูมิภาคในประเทศไทยค่ะ วันนี้ทีมงาน NBT เชียงใหม่นะคะ พาคุณผู้ชมมาที่บ้านแม่ของกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ชุมชนแห่งนี้นะคะ มีวัฒนธรรมวิถีการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ คุณผู้ชมที่น่าสนใจมากๆ และที่สำคัญนะคะ อาหารถือว่าเด็ดมากๆ พี่น้องว่าอย่างนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการเมืองไทยดีๆวันนี้ค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็รัก
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ อยากจะให้พระคุณเจ้านะคะ ได้พูดถึงวัดแห่งนี้นะคะ วัดบ้านแม่ของกลางมีความเป็นมาอย่างไร และมีความผูกพันต่อวิถีชีวิตของชาวชุมชนของเรายังไงบ้างค่ะ
วัดอินทพิชัยแม่ของเนี่ย ตามประวัติที่ได้ทราบมาว่า ก่อนปี 2440 2445 สถานที่นี้เป็นวัดร้างมาก่อน แล้วก็มีเจ้าอาวาส ซึ่งท่าน มีนามว่าพระครูอินคำ อินทวิชโย ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเด่นกระต่ายซึ่งอยู่ในเขต ของตำบลหนองตองอำเภอหางดง แล้วท่านได้ย้ายจากที่วัด เขาเรียกว่าวัดเด่นกระต่ายที่อำเภอหางดง และเข้ามาอยู่ที่นี่ เนื่องจากว่า ในสมัยนั้นชาวบ้านซึ่ง เป็น คนพื้นบ้านที่อยู่แถว บ้านเด่นกระต่ายซึ่งเป็นวัดเดิมที่อยู่ มีชาวบ้านออกมา ประกอบสัมมาอาชีพ และก็เลย ยก ย้ายวัดจากที่วัดเด่นกระต่ายแล้วก็มาอยู่ที่นี่เมื่อปี ก่อนปี 2445 การพัฒนาร่วมกับชาวบ้านอย่างนววิถีอย่างนี้
ค่ะ
ก็เป็นโครงการที่ดีอย่างน้อยก็ เป็นการยกระดับของหมู่บ้าน
ค่ะ
สิ่งที่ไม่เคยมีก็ทำให้มีขึ้นมา
ค่ะ
อย่างวัด โดยเฉพาะหน้าวัดเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็เป็นสถานที่ พักผ่อน โดยเฉพาะเรื่องของปลาหน้าวัดเนี่ย ก็เป็นจุดมันก็ว่าศรัทธาเวลามาก็พักผ่อนด้วยมาเอาอาหารให้ปลาด้วย
ค่ะ
และก็เลยทำให้มีญาติโยมเข้ามา
อยากจะให้ท่านได้ให้ข้อคิดนะคะเรื่องของการดำรงชีวิตค่ะ
ก็อยู่กับศรัทธาชาวบ้านก็เราก็อยู่กัน แบบสามัคคีธรรมนะให้ความสำคัญเอา ทางวัดเป็นแกนนำในการที่จะพัฒนา
ค่ะ
ในเรื่องของวัดนี้
ต้องขอนมัสการลาพระคุณเจ้านะคะเดี๋ยวจะได้ไปชมในส่วนอื่นๆต่อไปที่ต้องขอขอบพระคุณพระคุณเจ้าอีกครั้งค่ะที่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดนะคะและวิถีของพี่น้องประชาชนในการดำรงชีวิตที่นี่ค่ะ
ครับ
กราบนมัสการลาค่ะ
ขอเจริญพรโยมครับ ขอเจริญพร
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดก
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมนะคะสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปของที่นี่นะคะ
แฟนก็หลากหลาย ร้องตะโกนพร้อม
เราไปให้อาหารปลากันก่อนนะคะ
วังวัดวังมัจฉานะครับวังมัจฉา
เมืองไทย
วังมัจฉา
หน้าวัด ชัยแม่ของนะครับ
มีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารัก
ค่ะ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
เธอ ฉันรักเธอ
มีปลาอะไรบ้างคะที่นี่ที่ได้มีการส่งเสริม
ที่นี่มี
การเลี้ยง
จะเป็นปลาตะเพียน
โอ
ขาวตะเพียนแดงนะฮะ
้ ค่ะ
ปลาสบ้าปลายี่สก
ค่ะ อ๋อ
ปลาแรดนะครับหลายพันนะฮะหลายพันปลาอยู่รวมกันครับ
ค่ะ โห ค่ะ
ปลาดุกก็มีนะครับปลาสวายนะฮะมีหลายพันปลานะครับที่อยู่ในจุดนี้นะครับ
อืม ค่ะ อ่า
เอาเรามาให้อาหารปลากันนะครับตรงนี้นะครับ
ลองดูค่ะต้องมีเสียงเรียกปลาด้วยไหมคะหรือว่าให้อาหารได้เลย
ไม่เดี๋ยวมาแล้วครับเดี๋ยวมา
<laughs>
เองครับ
อยู
ตอนเย่อะเลยนะครับ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
ผมบอกมาอีกก็ยุ่งเนอะตอนนี้มาเอากันมาเสียเนอะ เอากันมาเสียเนอะยุ่งเนอะมาแล้วมาแล้ว
อ้าว มาเลยจ้าเดี๋ยว <laughs> นี่มาแล้วมาแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ผู้คนที่ได้เดินทาง
ครับ ดูปลาตัวใหญ่ๆนะครับมาร่วม
ค่ะ มายังอำเภอสันป่าตองแห่งนี้มายังชุมชนแห่งนี้ก็ได้ให้อาหารปลาด้วยได้ไหว้พระด้วยเพลิดเพลินเลยนะคะโอ้โหปลาตัวใหญ่มาก
ครับครับ
ปลาที่นี่มีการจับไหมคะหรือว่าห้ามจับ
ห้ามจับนะครับตัวนี้
อืม
คุยกับประมงไว้ร่วมกับฝั่งลำพูนนะครับ
ค่ะ ว้าว ค่ะ
ว่า ในเขตอนุรักษ์เราประมาณ จาก ไปทางทิศใต้นะฮะประมาณ500
ค่ะ
เมตรไปทางทิศเหนือ500
มาเลยมาเลย
เมตรรวมกับประมาณ โลหนึ่งนะครับเนาะ
ฟิวฟิวค่ะ
ที่ จะอนุรักษ์ในเขตเป็นเขตอนุรักษ์นะครับ
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะคุณผู้ชมที่นักท่องเที่ยวถ้าได้มาเที่ยวชมนะคะที่ชุมชนแห่งนี้ก็จะให้ความรู้สึกผ่อนคลายค่ะ นี่ โอ้โห ไม่เคยเห็นปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ
โอ้นี่ถ้าเป็นปลาตะเพียนขนาดนั้นยิ่งนี้นะจะมาตะเพียน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านคะหลังจากที่เราได้ไหว้พระแล้วนะคะให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วเราควรไปที่ไหนต่อคะ
เดี๋ยวเรา แวะชมตลาด ของกลุ่มผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปเยี่ยมชมกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆ
โอ
ภายในหมู่บ้านนะครับ
้ ค่ะ
เดี๋ยวแล้วก็มีจุดเช็คอิน
ค่ะ
ที่ตรงหน้าวัดนี่เองนะครับ
ค่ะ
กลุ่มของ โอท็อปนวัดวิถีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเยี่ยมชมกันเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โหยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่นะคะ
เยอะครับ
คุณผู้ชมคะชุมชนแห่งนี้นะคะนอกจากจะมีวัดนะคะเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องประชาชนที่นี่แล้วนะคะมีการให้อาหารปลาค่ะและนอกจากนั้นยังมีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยที่มีชื่อเสียงมีอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะครับ
ค่ะเอาเป็นข้าวแตน
นี่ข้าวแตนน้ำลำไยนะครับข้าวแตนน้ำลำไยนะครับ
ค่ะ
ถัดมาก็นี่คือของกลุ่มกระเป๋านะครับ
ว้าว
นี่กระเป๋านะครับ
ค่ะ
กระเป๋ากระจูดนะครับ
ทำไมถึงชื่อกระจูดล่ะคะ
เพราะเป็น
เป็นชื่อของ
กระจูด เป็นกระจูดที่มาทำนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
อันนี้เป็นฝีมือของคนภายในชุมชนเลย
ชุมชนครับชุมชนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ
สวยงามค่ะคุณผู้ชม เป็นการอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยนะคะค่ะ
นี่ก็ของชุมชนนำมา
ค่ะ
ขายไว้เนาะของหมู่บ้านในชุมชนมีน้ำผึ้งลำไยนะครับกระเทียมดองนะฮะ
อืม ค่ะ
มาของพื้นบ้านนะครับเนาะ
โอ้โห
ครับนี่เนี่ยก็นำมา เนี่ยแหละเป็นของเด็กสุกรเป็นอาหารพื้นบ้านฮะ
ค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้าน ค่ะส่วนใหญ่เลยนะคะแล้วก็เป็น
ส่วนใหญ่ครับเป็นอาหารพื้นบ้านทั้งหมดส่วนใหญ่นะครับนี่
ค่ะผักผลไม้ของคนภายในชุมชนด้วย
ใช่ ครับในชุมชนทั้งหมดครับ
สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าภายในชุมชนของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนทางการเกษตรหรือว่าเป็นสินค้าโอท็อปแล้วเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ไหนอีกบ้างคะ
ตาม ตลาดนั้นนะครับเป็นพวกกระเป๋าก็
อ๋อ ค่ะ
ทางเฟซไลน์ทางออนไลน์จะมีในแบบ
อ๋อ
ที่ติดต่อมากันหลายเจ้านะก็ผ่านมาติดตามทางสื่ออะไรที่เขามาใน
ค่ะ อืม
Facebook
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับประเภท สินค้าโอท็อปที่เรามีจำหน่ายนะฮะ
ค่ะ
หลายหน่วยงานก็
ค่ะ
ช่วยสนับสนุน เช่น ทางจังหวัดพช.จังหวัดทางอำเภออย่างเช่นพัฒนา
อืม ค่ะ
ชนอำเภอนะช่วยสนับสนุนในโครงการนี้มานะฮะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านคะเราในฐานะที่เป็นผู้ดูแลพี่น้องประชาชนภายในชุมชนของเราเราได้มีการส่งเสริมให้บุคคลในชุมชนนะคะได้มีการประกอบอาชีพให้มีรายได้อย่างยั่งยืนยังไงบ้างคะ
นอกจากทำสวนด้านเกษตรสวนลำไยนะฮะแล้วก็มีปลูกพืชผักสวนครัวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แบบประมาณนี้
ค่ะ
มีจำหน่ายนะฮะอย่างปกติลำไยปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า ค่ะ แต่ถ้ามีการปลูกเสริม
อันนี้เป็นเสริมปลูกเสริมนี่เป็นก็เป็น
ค่ะ
พืชผักสวนครัวที่ประเภทกินได้อย่างนี้มาจำหน่ายตรงนี้คือเป็น
ค่ะ
เสริมฮะ
อ่า
เป็นพืชผักที่เสริมนะครับในจุดนี้นะครับ
ค่ะก็สามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้อย่างยั่งยืน
มีรายได้ยั่งยืนครับมีตลอดครับนะ
ค่ะ ค่ะ
พอเลี้ยงชีพได้นะครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็รัก
ชุมชนบ้านแม่ของกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของอาหารเป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เราได้ไปชิมข้าวเกรียบกันมาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะมาถึงอาหารหม้อนี้เห็นว่าเป็นอาหารของชาวชุมชนที่นี่นะคะทุกบ้านต้องกินนี่คือเมนูอะไรคะ
เจ้า แกงแค่เจ้า
แกงแค่
เจ้า
แกงแค่ใส่อย่างเจ้า
เจ้าปาจี้เจ้า
แกงแค่ใส่ป่าจีนะเจ้าโอ้โห หอมมากๆเลยค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
น้ำพริกอ่ะ
เจ้า
น้ำพริกใส่กะปิใส่แห้น้อยอย่างเงี้ยกะใส่หอมหอมขาวหอมแดงอย่างเงี้ยกะเจ้า
เจ้าผักนี่คือเขาใส่สปะเลยนะเจ้า
ใส่สปะเลยเจ้า
เจ้าโอ้โหอันนี้มีตึงบะเขือ
มีบะทั่วบะเขือ
เจ้า
มีตูน
เจ้า
มีบะแขวง มีผักแคบผักจีผัก แคอย่างกะเจ้า
ถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
เจ้า
ของชาวชุมชนที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะอาหารพื้นบ้านทุกบ้านต้องทำเป็นใช่ไหมคะเมนูนี้แล้วก็กินบ่อยด้วย
อาหารพื้นบ้านเจ้า เจ้า เจ้า กินบ่อยด้วย
ส่งเสริมสุขภาพที่ดีค่ะกินผักเยอะๆนะคะจะได้หน้าตาสดใสนะคะเหมือนพี่ๆที่นี่นั่นเองนะคะสวยสดใสกันทุกคนเลย
เจ้า เจ้า <laughs>
ค่ะ แกงแคเมืองเหนือผักเยอะมากๆค่ะที่นี่เราเน้นทานผักกันนะคะ
ผักบ่ได้ซื้อเจ้า
ผักไม่ได้ซื้อนะเจ้าใส่นักๆเลยเจ้า
มีพริกขี้หนูด้วย
นี่ค่ะ แบบนี้ต้องทิ้งไว้สักพักใช่ไหมคะรอให้ผักสุกแล้วก็เดือดก็สามารถทานได้แล้วนะคะ
เจ้า เจ้า ทานได้แล้ว
หอมมากค่ะ มีทั้งผักมีทั้งเห็ดด้วยนะคะ
เจ้า
เห็ดลม หลังจากที่เรานำผักใส่เข้าไปนะคะให้มันสุกเรียบร้อยแล้ว
เจ้า
กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะขอสักถ้วยนะคะ
เจ้าได้เลยเจ้า
อ๋อใช่ไหมอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
โอ้เดินพอดี
ค่ะ หอมมากเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือ แกงแคปลาจี่นะคะถือว่าเป็น
เจ้า
อาหารนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ชุมชนนะคะของชาวชุมชนที่นี่กันค่ะเดี๋ยวชิมนะคะ
เจ้า
อร่อยเด็ดมากๆเลยค่ะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะที่มีโอกาสนะคะได้มา ท่องเที่ยวนะคะยังอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ที่บ้านแม่ของกลางนะคะมาชมวิถีการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนที่นี่นะคะแล้วก็มาเรียนรู้นะคะมาชิมอาหารอร่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นผักพื้นบ้าน
เจ้า
ที่เก็บได้ตามริมรั้วเลยนะคะและเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
พิมพ์รั้ว
แกงแค่ป่าจี ลำแต่แต่เจ้า
มีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุก
ตอนนี้เราอยู่กันที่กลุ่มตัดเย็บบ้านแม่ของกลางนะคะอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในมือดิฉันนั่นก็คือผลงานนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ชาวชุมชนนะคะได้ร่วมกันทำนะคะถือว่าเป็นชุดของกลุ่มชาติพันธุ์นะคะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม อืม
นั่นก็คือการตัดเย็บผ้าตุ๊กตาต่างๆด้วยนะคะค่ะเราได้มีการจัดจำหน่ายที่ไหนและเราได้มีการตัดเย็บอะไรกันต่ออีกบ้างคะ
ค่ะ ตอนแรกเราทำตัวนี้เนาะได้งบมาจากพัฒนาชุมชนเปิ้นฮื้อมาเขาก็มาลงทุนกับตัวนี้ก่อน
ค่ะ
พอดีทำไปทำมามันไปได้บักไก่เขาก็แปลออกมาเป็นประเภทกระเป๋าเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าผ้าแบบนี้จากผ้าแบบนี้อ่ะ
อ๋อ กระเป๋าผ้าถุงผ้า ค่ะ ค่ะ
แล้วช่วงก่อนนี่ก็ทำกระเป๋าดีแล้วก็โควิดมา
ค่ะ อืม
เขาก็แปลมาทำเป็นตัวนี้ออกมาทำ
เป็นหน้ากากผ้าแทน
เป็นหน้ากากผ้าฮะไอ้ก็มีหลายรูปแบบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากกะไก่อี้ก็ขายมาได้แต่หม้อเขาก็ไปซื้อเครื่องสกินน้อยๆมาอันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นรูปแบบอี้แล้วแต่ออเดอร์แต่ช่วงนี้ดีออเดอร์ดี
อ๋อ ค่ะ
เจ้าไหนก็เป็น200-300ชิ้นอยู่
อื
แล้วนี่เขาจะขาย35
ม
บาทพร้อมสกินนะ
ค่ะ ค่ะแบบเป็นหน้ากากผ้ามีสกรีนนะคะตอบโจทย์ของลูกค้าที่ชื่นชอบแบบลายน่ารักน่ารักด้วยนะคะ
อืม อืมอืม แล้วแต่จะ เขาก็ทำ
มีหลายแบบนะคะนี่ค่ะ
นี่แหละ อันนี้ก็ใส่หูล็อกมาได้
นี่เป็นแบบหูล็อกด้วยนะคะ
ฮะฮะ
ที่ได้ร่วมกันทำแบบนี้ชิ้นละเท่าไหร่คะ
30 บาทเจ้า
30 บาทเท่านั้นค่ะ
ถ้าสกินเขาก็เพิ่ม5 บาทตัวละ5 บาทค่าสกินนี่นะเขาก็ได้คิดแบบแปง
ค่ะ อ๋อ
ถ้าอีกก็ 30 บาทเขาก็ใส่
ค่ะ
ทำอย่างดีอ่ะเป็นของที่
ทำอย่างดีด้วยมีกี่ชั้นคะเนี่ย2 3
ทำอย่างดี มีสี่ชั้นเจ้า
4ชั้นเลย
สี่ชั้น
นะคะทำจากผ้าอะไรคะ
อันนี้ผ้าคอตตอน
ค่ะ
แล้วก็เป็นมัสลิน
มีมัสลินด้วย
มีมัสลินมีคอตตอน
นะคะค่ะ
มีผ้าฝ้ายแล้วแต่ลูกค้า
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะนักตั้งผ้าสีขาว
อ๋อ ค่ะ
ขาวล้วนเนี่ย
อ
อย่างเงี้ยื
ม
ขายได้
ขายดีและขายได้ด้วยแล้วก็ลูกค้า
มีออเดอร์ มีออเดอร์ประจำมีลูกค้าประจำ
มีออเดอร์ประจำลูกค้าสั่งตลอด
สั่งกำ 200-300ชิ้นส่ง
เราส่งขายที่ไหนบ้างคะ
ขอนแก่น
โอ้โห
ขอนแก่นกรุงเทพ
ค่ะ
ภาคใต้ก็มี
ค่ะ
แล้วก็
นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นการปรับตัวนะคะคุณผู้ชมในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะช่างเย็บผ้าของชุมชนแห่งนี้ก็ได้มีการปรับตัวจากการเย็บชุดตุ๊กตานะคะก็กลายมาเป็นถุงผ้าบ้างนะคะสามารถที่จะทำให้เราช่วยเป็นการลดโลกร้อนด้วย
อืม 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 เจ้า
นะคะเป็นร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหันมาใช้ถุงผ้านะคะแทนถุงพลาสติก
อืม
และปัจจุบันนี้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนมาทำหน้ากากผ้าด้วยนะคะก็สามารถซักได้แล้วก็ใส่ได้หลายครั้งนะคะค่ะ
เจ้า ฮะสั่งได้ค่ะ
ถ้าเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายเราขายที่ไหนยังไงบ้างคะเราขายทางออนไลน์ด้วยหรือเปล่าคะ
มีอ่ะทางออนไลน์มีฮะขายทางออนไลน์ขายเขาก็ขายทั้งเขาเปิดเพจเนาะ
ค่ะ ค่ะชื่อเพจว่า
อัญญาชอบเขาก็มีประเภทกระเป๋าไงแก
อัญญาช็อปค่ะ มีกระเป๋าผ้าด้วย
กระเป๋าที่เขาก็มี
ค่ะ
ลูกค้าประจำถ้าหมดก็สั่งเขามาไงแก
ค่ะ ค่ะช่องทางการติดต่อค่ะ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้หน่อยค่ะ
เอา063เจ้าหมายเลขโทรศัพท์นะ063-664-7016
ป้าแดง <laughs>
ค่ะ แม่แด งค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะด้านล่างนะคะอยากจะอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของเรานะคะก็อุดหนุนกันได้เลยค่ะก็มีทั้งหน้ากากผ้านะคะชุดตุ๊กตาสวยๆนะคะแล้วก็ถุงผ้าสวยๆด้วยค่ะ
ตุ๊กตาแล้วก็กระเป๋า ของชำร่วยแต่งงานได้งานอย่างก็ได้งานมงคล้งานขาวดำได้หมดเจ้าเขาสกรีนให้
ของชำร่วย ก็ได ค่ะ ค่ะเป็นการอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะให้มีรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ คุณผู้ชมคะ ผลิตภัณฑ์กระเป๋าสวยๆแบบนี้นะคะทำจากหญ้าค่ะซึ่งถือว่าเป็นฝีมือของคนในชุมชนด้วยนะคะอยากจะให้พี่ได้พูดคุยถึงเรื่องของความเป็นมาของการทำกระเป๋า เห็นว่าเป็นกระเป๋ากระจูดด้วย
ค่ะ
ค่ะกระจูดเป็นชื่อเรียกของอะไรคะ
เป็นหญ้าค่ะ
ค่ะเป็นหญ้ามีในพื้นที่ภาคเหนือของเราไหมคะ
ไม่มีค่ะ มีภาคใต้
ค่ะ
แล้วสั่งมาค่ะ สั่งมาทำ
อ๋อเราสั่งเข้ามาจากภาคใต้นำมาทำกระเป๋ามีลักษณะโดดเด่นจาก สิ่งของอื่นๆยังไงบ้างคะอย่างเช่นเรื่องของไม้ไผ่เรื่องของอะไรแบบนี้ค่ะถ้านำมาทำเป็นกระเป๋า
ความทนค่ะ เพราะว่านี่มันเป็นหญ้ากระจูดมัน ความทนของมันมันเหนียว มันใช้ได้นาน
ค่ะ
นานกว่าไผ่
อ๋อ
นานกับไผ่แล้วก็กก
ค่ะ
มันเหนียวมันนุ่มมันยิ่งใช้ได้นานค่ะ
ใช้ได้นาน อ๋อเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นรูปทรงใหม่ๆแบบนี้เราทำเป็นแบบอะไรมาก่อนคะ
เริ่มต้นเป็นแบบคล้ายๆอย่างนี้มาก่อนค่ะ
ค่ะโอ้กระเป๋าใหญ่เลยค่ะ
แล้วก็ ดัดแปลงแล้วแต่ลูกค้าว่า
ค่ะ
อยากได้แบบไหนไซส์อะไรเล็กหรือใหญ่เนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าก็กำหนดมา
อ๋อ
ไซส์เท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยนะคะ
อื ม
ต้องการแบบไหนเงี้ยค่ะ
ค่ะเห็นว่ามีเป็นแบบผ้าด้วยใช่ไหมคะ
แบบผ้า
แบบผ้านี่เป็นแบบ
เนี่ยมา
ดั้งเดิมหรือว่าแบบใหม่คะ
นี่แบบใหม่ค่ะ
อ๋อแบบใหม่เลย
มาตกแต่งเองเงี้ยค่ะ
อ่า มาตกแต่งให้สวยงามมีมุมมีอะไรสวยงามเลยนะคะแบบนี้และแบบนี้ก็เป็นแบบที่หนูถือก็เป็นแบบใหม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแบบนี้ก็
ค่ะ
เอา PVC
ค่ะ
มาทำดอกเนี่ย
มาทำดอกมีใบไม้นะคะเกิดความน่ารักนะคะแล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นอ่ะถามถึงช่องทางการจัดจำหน่ายบ้างเราส่งไปขายที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จีนแล้วก็บ้านเรากรุงเทพค่ะ
ค่ะ
ส่งกรุงเทพ
ใน ค่ะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราได้มีการขายบ้างไหมคะอย่างเช่นไปออกงานอะไรแบบนี้มีไหมคะ
ออกงานก็เป็นบางครั้งค่ะ
ค่ะ ก็หยิบไปขายเช่นเดียวกันผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีค่ะ
ลูกค้าจะสั่งแบบไหนคะ
แบบนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะแบบนี้ขายดี
แบบนี้ค่ะมาที่หนึ่งเลยอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะแบบนี้นะคะสวยงาม เห็นว่ามีลวดลายที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะ แบบนี้ค่ะสี
สีนี่คือสีไม่ได้ย้อมนะคะ
ค่ะเราทำยังไงคะให้เกิดสีแบบนี้
คือนี่ ใช้ทาค่ะ
ใช้ทาใช้อะไรทาคะ
สีนะคะ
ใช้สี
สีน้ำค่ะ
อ๋อแล้วแบบนี้ล่ะคะ
และนี่อันนี้แบบย้อมอันนี้
อ๋อแบบย้อม
นี่แบบต้ม
ค่ะโอ้โหมีหลายแบบแล้วแบบนี้ล่ะคะ
นี่ค่ะนี่แบบย้อม นี่ก็ย้อมค่ะ
ย้อม ให้เกิดสีสันที่แล้วก็ลวดลายที่สวยงาม
ค่ะ
ค่ะ สำหรับท่านไหนที่อยากจะอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของเรา สอบถามรายละเอียดได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะเบอร์โทรค่ะ
ค่ะ
086-915-4256 ค่ะ
ค่ะชื่อว่าร้าน
กลุ่มหัตถกรรม
ชื่อร้าน
บ้านแม่ของกลางค่ะกระจูดกระเป๋ากระจูด
กลุ่มหัตถกรรม
ค่ะ
กระเป๋ากระจูดบ้านแม่ของกลางนะคะอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ถามถึงราคากันนิดนึงค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ล่ะคะราคาเท่าไหร่
แบบนี้ก็300ค่ะ
300 บาท
ค่ะ
แล้วมีแบบไหนบ้างแบบนี้
แบบนี้350ไงค่ะ
350 บาทค่ะถือว่าราคาไม่แพงเลยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะของบ้านแม่ของกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือความน่ารักและความมีเสน่ห์นะคะของชุมชนบ้านแม่ของกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่มีทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะมีการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่ารักและมีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่หลากหลายอีกด้วยนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่สนใจเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชาวชุมชนที่นี่อาหารที่นี่อร่อยมากเลยทีเดียวนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการเมืองไทยดีๆค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะดิฉันอารินทิพยานะค่ะพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนชุมชนบ้านแม่ของกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ